ไปรอบแรก
ครับ
กระทรวงไหนคะ
อ้าว
บ้งกระทรวงแรกเลย
กระทรวงพาณิชย์ครับ
ว้ายทำไมไปพูดอย่างนั้นล่ะ
อ้าวก็คุณภูมิธรรมเนี่ยท่านไม่ได้มีภูมิหลังในเรื่องของการค้าการขายเลยไงท่านคือผู้จัดการรัฐบาล
พูดไม่ให้อนาคตคนเลย
นะฮะแต่คำถามคือว่านักการค้าการขายที่อยู่ในกระทรวงพาณิชย์เนี่ยคือเขานึกภาพไม่ออกไงเฮ้ยคุณภูมิธรรมจะมาทำอะไรที่กระทรวงพาณิชย์วะ
เขาก็ต้องมีทีมงานมีที่ปรึกษา
ใช่ไหมครับ ก็เขาก็คือตัวรัฐมนตรีเขาต้องเป็นคนกำหนดทิศทาง
ก็ใช
ใช่ไหมครับจะเที่ยวหรือว่าคุณภูมิธรรมจะปล่อยที่ปรึกษาไปเดินเพ่นพ่านเหมือนอดีตรัฐมนตรีพาณิชย์
่ เขาก็ต้องทำงานทีมเวิร์ก
สมัยรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์จะเอาอย่างนั้นใช่ไหมปล่อยที่ปรึกษาไปเดินเพ่นพ่านจนโดนทุจริตจำนำข้าวจะเอาอย่างนั้นเปล่า ใช่ไหมฮะแล้ววันนี้ผมแอบบอกนะอาจารย์แอบบอกอย่างเปิดเผยนะข้าราชการกระทรวงพาณิชย์เนี่ยนะครับเขากำลังจับตาอยู่ นะครับเพราะเขาได้ข่าวมาว่านะครับพรรคเพื่อไทยกลับมารอบนี้อาจจะมีการไปเช็คบิลข้าราชการกระทรวงพาณิชย์ที่ไปเป็นพยานคดีจำนำข้าว นะครับเพราะนั้นอันนี้เสียงพูดกันตรงๆกันตรงนี้ก่อนนะครับต่อหน้านะครับช่อง8นี่แหละนะครับก็อันนี้เป็นประเด็นที่เป็นข้อห่วงกังวล นะครับจะไปบอกว่าเขากังวลจนเกินเหตุมันก็ไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะปี57นะครับมันเกิดเรื่องของข้าว G2G จนตัดสินนะครับรัฐมนตรีหลายท่านก็ติดคุกอยู่มันเกิดขึ้นจริง นะครับแล้ววันนี้มันก็เริ่มมีข่าวลือกันว่าเฮ้ยกลับมารอบนี้นะครับเขาจะมาเช็คบิลคืน
เนี่ยอาจารย์อะ
สังคมก็ต้องช่วยกันติดตามนะครับ
เรียนว่านะคะเหมือน
ผมถึงบอกว่าอภิปรายในวันแรกนะกระทรวงพาณิชย์น่าสนใจ
ค่ะ เรียนว่าโลกบางโลกมันหายไปแล้วนะคะอย่างกาฬโรคอย่างฝีดาษอาจารย์มาพูดเที่ยวเนี้ยเหมือนเอาเชื้อมาเฟี้ยงไว้อีกรอบนะคะเนี่ย
ครับ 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 เอาตอนนี้ฝีดาษลิงเลยไงอาจารย์ตอนนี้กรมควบคุมโรคบอกกำลังจะบอกอาจารย์งี้ครับว่า
ค่ะ
หน้าตาครม.ชุดคุณเศรษฐาเนี่ยนะครับ ไม่ต้องเอาอะไรมากครับไปเอานะครับไปเสิร์ชข่าวเก่าๆดูนะครับเมื่อสักประมาณปี
ค่ะ ค่ะ
2538 เป็นต้นมาเนี่ยนะครับชื่อรัฐมนตรี ก็ชื่อซ้ำๆนี่แหละ
ถ้าอย่างนี้นะคะก้าวไกลเข้าไปเป็นฝ่ายค้านใช่ไหมคะเรียนถามในฐานะเรียนประชาชนนะไม่ต้องมาด้อมเด้มใส่เรียนนะคะ
นะครับ ครับ ครับ ครับ
<laughs> อยากจะรู้ว่าอย่างนี้เขาเรียกว่ายังคงออกหาเสียงต่อเนื่องไหมคะ
ครับ คุณพิธาเขาก็ทำหน้าที่เป็นนักการเมืองปกติใช่ไหมครับเราอย่าลืมตอนนี้เขาหาเสียงเลือกตั้งซ่อมเขต3จังหวัดระยอง
ค่ะ ค่ะ
เพราะนั้นเขาก็ต้องออกไปหาเสียงนะครับเขาทำหน้าที่ไปตามปกติชีวิตเขานั่นแหละนะครับแต่ปัญหาของคุณพิธาก็คือว่าวันนี้เนี่ยเส้นทางทางการเมืองเขาเนี่ยยังอยู่บนความไม่แน่นอนใช่ไหมครับเพราะว่าคดี
ค่ะ ค่ะ
ที่อยู่ในศาลรัฐธรรมนูญก็ยังไม่รู้จะออกหมู่หรือออกจ่าใช่ไหมครับเพราะนั้นนี่จึงเป็นความไม่แน่นอนนะครับในแง่ของเส้นทางการเมืองของคุณพิธาท่านอาจจะเดินตามรอยแบบ แกนนำพรรคอนาคตใหม่ใช่ไหมครับอาจจะโดนตัดสิทธิ์10 ปีก็ได้หรือว่าอาจจะได้มาเดินบนถนนเส้นนี้ต่อก็ได้อันนี้มันยังเป็นความไม่แน่นอนซึ่งอันนี้มันก็จะเป็นโจทย์สำคัญของพรรคก้าวไกล
หรือไม่ก็อาจจะหายไปทั้งพรรคก็ได้
แน่นอนแน่นอนครับแน่นอนเพราะนั้นพรรคก้าวไกลนี่ก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยนะครับเรียกว่าถูกลุมกระทืบไง
แล้วถ้าสมมติว่าเขาได้
นะฮะ อยู่ที่ว่า ลุมกระทืบแล้วจะถึงตายไหม
ไม่เป็นไรค่ะเดียนไม่คิดร้ายขนาดนั้น
นะครับ แต่ตอนนี้ถูกลุมกระทืบอยู่นะครับ
สมมุติว่า
ฮะ
เขาได้เดินต่อเป็นฝ่ายค้านอีก4
ครับ
ปี
ครับ
ถัดจากนี้ไปอีก4 ปีพวกเขาจะแลนสไลด์ทั้งแผ่นดินไหมคะ
ครับ มีโอกาส
เหรอ
นะครับมีโอกาสเพราะว่าอะไรฮะเพราะเมื่อ4 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับขนาดเขา
ค่ะ
มีอยู่ไม่กี่เสียงประมาณสัก40 เสียง
ค่ะ
เห็นไหมฮะโชว์บทบาทฝ่ายค้านเนี่ยได้เข้าตาประชาชน
<laughs> ชอบรายการของเดียนไหมคะถ้าชอบ Subscribe สิคะแล้วก็ติดตามค่ะแล้วก็อยากดูรายการของเดียนตอนที่ผ่านมาไหมคะนี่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 เอ้ยเต็มไปหมดเลย